สวัสดีครับ วันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บนะฮะจะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญกัน ลุงหนึ่งได้ขับรถออกจากกรุงเทพนะครับในตอนเย็นๆของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม มาถึงที่พักระหว่างทางนะฮะก็ที่โรงแรมพีพีเทลอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับในจังหวัดมหาสารคาม มาพักที่นี่เพราะว่ามาถึงดึกมากแล้วนะครับต้องนอนพักเอาแรงกันหน่อย ตื่นเช้ามาก็เตรียมเดินทางไปต่อเลยนะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญ ตอนนี้ป้าจิ๊บก็แต่งตัวเสร็จแล้ว โอเค เดินทางต่อกันเลย ลุงหนึ่งมุ่งหน้าไปตามถนนหมายเลข สองศูนย์สอง เพื่อเราจะได้แวะที่คาเฟ่จูอิจินะฮะ สองข้างทางทุ่งนาเขียวขจีสวยงามจริงๆ ธรรมชาติมากๆ เพราะเรามาเที่ยวกันในช่วงหน้าฝน มาถึงแล้วคาเฟ่จูอิจิ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นคาเฟ่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใครมาอำนาจห้ามพลาดเลย ร้านรีโนเวทมาจากบ้านเก่านะฮะ มีเครื่องดื่มและอาหาร ขนมหน้าตาน่าทานมาก มีให้เลือกหลากหลายเมนูนะฮะ และเต็มไปด้วยน้องตุ๊กตาแมว แถมบรรยากาศก็ให้ความรู้สึกอบอุ่น ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะนะครับ ทั้งโซนสวนแบบญี่ปุ่น มุมบ้านแบบญี่ปุ่น ส่วนนอกร้านมีสวนญี่ปุ่น น้ำตกบ่อปลาคราฟ ให้มาถ่ายรูปกันให้เพลินไปเลย ป้าจิ๊บก็กำลังรอเครื่องดื่ม ลุงหนึ่งสั่งลาเต้ไป รู้สึกง่วงนิดหน่อย ได้แล้ว ขอลองก่อนละกันหิวกาแฟ จากนั้นลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บนะฮะไปไหว้พระต่อนะครับ ที่พระมงคลมิ่งเมืองนะฮะร่มรื่นโดยพันไม้นานาชนิด ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้เป็นพุทธอุทยาน ประดิษฐานพระมงคลมิ่งเมืองหรือพระใหญ่ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สิบเอ็ด เมตร ได้รับอิทธิพลศิลปะแบบปาระของอินเดียเหนือ ที่แผ่มายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเมื่อพันปีมาแล้ว พระมงคลมิ่งเมืองเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ หากท่านใดนะฮะได้มาเยือน แล้วไม่ได้ไปกราบนมัสการ ถือเสมือนว่ายังเดินทางมาไม่ถึงจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ต่อไปลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็เดินทางไปต่อที่วัดสี่แยกแสงเพชร ออกจากตัวเมืองอำนาจเจริญไปไม่ไกลมาก การเดินทางก็ขึ้นเขามานิดหน่อย ธรรมชาติร่มรื่นมากจริงๆ พอมาถึงอันดับแรกจะสะดุดตากับศาลาขนาดใหญ่ สีน้ำตาลอ่อนที่สร้างด้วยหินขัดมัน ที่มีความงดงามทั้งตัวอุโบสถและลวดลายแกะสลัก ด้านหน้าอุโบสถนะครับ มีรูปปั้นพญานาคสีขาว และรูปปั้นสิงโตเคียงคู่กัน ภายในประดิษฐานพระประธานองค์เล็กสีขาว สวยงามมากจริงๆครับ รู้สึกสงบร่มเย็นจริงๆ สถูปเจดีย์ภายในมีรูปปั้นเหมือนของพระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท ผนังภายในเป็นภาพเขียนสี ส่วนบนเล่าเรื่องพุทธประวัติต่างๆ ถัดจากสถูปเจดีย์คือพระนอนวัดสี่แยกแสงเพชร ที่มีพุทธลักษณะที่งดงาม อ่อนช้อย ดูแล้วสงบจิตใจมาก น่าไปนั่งสมาธิมากเลย แล้วลุงหนึ่งก็ลงจากเขาไปต่อที่วัดถ้ำแสงเพชร มีบริเวณกว้างขวาง วิหารอยู่บนยอดเขาสูง มีถ้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำมีพระพุทธรูป รูปเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ตามจุดต่างๆ มีโถงถ้ำ ชะง่อนผา ห้อมล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่เหมือนผืนป่า บริเวณด้านบนเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร และพระพุทธมหามงคล พระยืนองค์ใหญ่อีกด้วย ไหว้พระเสร็จแล้วลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ไปต่อนะฮะ แก่งกันสูงสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้วยภูมิทัศน์โดยรอบที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ชมแก่งกลางลำน้ำที่มีความสวยงามของแก่งในลำน้ำโขง แต่ถ้าจะมาเที่ยวก็คงแนะนำในช่วงหน้าร้อนนะครับ ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บมาช่วงหน้าฝนพอดี น้ำเยอะมาก ไม่สามารถลงไปว่ายน้ำเล่นได้เลย ร้านค้าต่างๆก็ไม่ค่อยมี มาผิดฤดูไปหน่อย ด้านหน้าบริเวณแก่งกันสูงมีพระพุทธรูปและศาลา มีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้มากราบไหว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ไปเข้าพักที่ฝั่งโขงริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะฮะ ห้องพักใหม่สไตล์มินิมอล อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตา มีอยู่ไม่กี่หลังครับ ติดริมแม่น้ำโขงเลย ก็มีฝนตกนิดหน่อย ทำให้บรรยากาศดูสดชื่นมาก เห็นวิวแม่น้ำโขงในตอนเย็นมันช่างสบายใจจริงๆ ลมพัดเย็นสบาย ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บชอบบรรยากาศแบบนี้มาก ตรงที่พักแถวฝั่งโขงริเวอร์ไซด์จะมีทางเดินไปชมวิวแม่น้ำโขงด้วยนะฮะ ลุงหนึ่งเดินไปถ่ายรูปไปตลอดทางครับ จะเห็นชาวบ้านเลี้ยงกุ้งหอยปูปลากันตลอดสาย วิถีชีวิตแห่งสายน้ำที่อำเภอเขมราฐ ยามเย็นริมฝั่งแม่น้ำโขงช่างสวยงามตรึงตาตรึงใจจริงๆ คุ้มค่าที่ได้มาชมจริงๆครับ จากนั้นลุงหนึ่งก็ไปต่อที่ถนนคนเดินเขมราฐ มีร้านค้าเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง มีร้านขายอาหารท้องถิ่น อาหารคาเฟ่สไตล์โฮมเมดเล็กๆ และร้านค้าต่างๆที่ขายของที่ระลึก และผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างเช่นผ้าซิ่นและผ้าทอ ให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่น ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ถนนคนเดินเขมราฐจะมีทุกเย็นวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม วันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ได้มาสัมผัสวัฒนธรรมถิ่นอีสานที่สวยงาม บรรยากาศเย็นสบายๆครับ ขอหาของกินให้ตัวแตกกันไปเลยทีเดียว ซึ่งที่ถนนคนเดินเขมราฐนะฮะ จะมีกิจกรรมการแสดงของนักเรียน และกลุ่มชนต่างๆมากมาย โดยเฉพาะที่ได้รับกล่าวถึงมากที่สุดคือการเต้นรำและการเดินผ้าแบบพื้นเมือง จนเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บนะฮะ ก็เดินไปต่อตรงจุดที่ชมวิวนะฮะ เบิ่งโขง สุดเขตแดนสยาม ไปดูพระอาทิตย์ตก บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บขอไปหาอะไรทานก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สุดท้ายชมภาพความสวยงามของถนนคนเดินเขมราฐกันครับ ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บเก็บมาฝากกัน แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ